ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ สวัสดียามเย็นนะครับอยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิม วันนี้ก็ มาใส่ท่อให้ตะแพงครับเสร็จแล้วครับ เมื่อเช้าก็ไป ฝั่งโน้นครับฝั่ง สายตรีสองครับ ลอกเอาดินทราย ราดข้างล่างก่อนนะครับ ท่อตรงนี้ประมาณ10อะไรนะ12ท่อนนะครับ เมื่อเช้า6ท่อน ตัวนี้ก็จะเป็นท่อเม็ดนะครับ ท่อที่ผมไปใส่น่าจะเม็ด5นะครับ ตัวนั้นใหญ่กว่า นี่ครับปากท่อ เสร็จเรียบร้อย มากับเราน้อย เย็นพอดีเลยครับ ฝนตกด้วยนะครับเมื่อกี้ นี่ น้ำเต็มเลย ตกทุกวันเลยครับฝน แล้ว ครับ แน่นไหมพ่อ
ยังไงก็ไม่หัก
ไม่หักหรอกมันเป็นดินทรายกับดินเหนียว ที่ผมไปทำเมื่อเช้ามีแต่ดินทรายเลย ตรงนั้นนะหักยังไงก็หัก <laughs> จะไป16 16 15ดอล17 44ได้ไหมมันชั่วโมง
เดี๋ยวป้ายมันจะเอามาฝังทางนี้
นะพ่อ
ป้ายมันจะเอามาฝังทางนี้
ฝัง
ป้ายทางเขาน่ะนะจะ
อ๋อ
อันป้ายเขาสร้างทางจะเอามาฝังทางนี้
เอาไหมพ่อจะยกมา หรือจะฝังพรุ่งนี้
วันนี้ยังไม่ฝังหรอก
ฝังพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่รู้ว่าวันไหน เดี๋ยวว่างๆก่อนจะเอา
<laughs>
เตรียมมาขุดเอามันไม่หนักหรอกนั่น
ครับ
เบาๆ
ตรงนี้น้ำมันมาแรงกันนะพ่อ
ฮะ
น้ำมาแรงไหม
แรง
โอ้ ถ้าอย่างนี้ไม่ขาดหรอก
ตาจะมาทำหุ่นสร้าง จะเอาปูนมาเท
ครับ
ทำหุ่นสร้าง
โอ้ถ้าเทงั้นไม่หักหรอก <laughs> ทำแบบดีๆนะพ่อ
ยังไงมันก็นาตัวเองเราก็
ถ้า ไว้ใช้ประโยชน์ใส่ไอ้นั่นอ่ะใส่ปลา
ปลา นี่เยอะ
ใส่ไฟใส่แยงฝั่งนู้นอ่ะ
ตาใส่แงงฟังนั่นน่ะพ่อน่ะแงงตาเงาพ่อน่ะ
ครับ
โอ้ยปลายกแต่ละทีนี่ได้
ปลาอะไรปลาขะแยง มีปลากดไหมโอ้
ทุกอย่าง ปลาทุกอย่าง
ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ วันนั้นผมมาทำถนนฝั่งโน้นไปถึงนู่นเลยครับแล้วก็ ปิด ท่อฝั่งโน้นด้วย ก็เสร็จฝั่งโน้นก็เสร็จฝั่งนี้ก็มาเก็บงานครับ ก็เสร็จ ฮะ 1:30ไป เดินรถไป เดี๋ยวพี่ไปขับแจอยู่ซุปเปอร์เกรดวะ พ่อไปกับผมเลย
เออไป ไม่รู้ว่าจะเอารถมาให้
ไม่เอามาหรอก แกให้ไปกับผม ไปขึ้นรถซูเปอร์เกรดไปด้วยกัน นี่ครับกลับบ้านแล้วครับ เข้าบ้าน เหล่าน้อยขับกลับครับ โอ้เคเรียแตกครับ เป็นแล้วครับ เป็นแล้วพ่อตักดินขึ้นรถได้ ไปครับจะไปด้วยกันนี่แหละ เสร็จแล้ว พาตาไปด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นลูกรังครับ ตรงนี้นี่ ใช้ประโยชน์ได้เลยครับ โอ้ใช่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ได้ปลากินแน่นอนครับคลองตัวนี้ ตัวนี้ก็จะไปกับซุปเปอร์เกรดนะครับ เดินตามเหล่าน้อยก่อน ใบแท็กนี่หักแล้วครับ หักกี่ใบเนาะดูก่อน 1 2 3 4หัก4ใบครับ เหมือนโซ่จะหย่อนนะครับ ครับสวัสดียามเย็นนะอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นี่ เดินทางกลับบ้านนะครับพี่น้อง ขึ้นขับเจ้าซูเปอร์เกรดครั้งที่2ครับ ผมขึ้นขับซูเปอร์เกรดผมหาที่ ไอ้สวิตช์เปิดน้ำยาแอร์ไม่เจอครับ ขับมาผมเปิดกระจกขับเลย ครั้งแรกนะ สวิตช์มันอยู่ตรงไหนไม่รู้ครับจานโอบอกมา ตอนที่จะย้ายมาทำของตะแพงนะครับ รู้แล้วทีนี้ ครั้งแรกครับครั้งแรก แต่ขับได้ครับ โอ้ตรงนี้ป่ามันสวยมากเลย เขียวขจี เหล่าน้อยนี่ หลบต้นไม้ครับ ไปไป โอ้ สาลูกนี้มีแต่บัวครับ น่ากินมากเลย อร่อยครับบัว โอ้ อยู่คานี่ ติดถนนครับ เดินลำบาก อ้าว เราจอดทำไม ไปเรื่อยๆ <laughs> นิ่งครับ ซุปเปอร์เกรดอยู่นี่ อ๋อ เรา ถอย ถอย ลองขับซุปเปอร์เกรดดูสิ โอ้ สูงจัด อึ๊บ โอ้ ครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กลับบ้านได้ <laughs> พอกลับบ้านครับ ไปพ่อไป ขึ้นรถ อ้าว รถมาแล้ว ไปครับ เจอกันทริปหน้านะครับ นี่ เหล่าน้อยอยู่บนรถ ครับ สวัสดีครับ